นี้เป็นครั้งที่75ตรงกับวันที่ย2บสองมกราคม2569เข้าพระเจ้านนยนัตพงศ์มิถรภาพขอเป่งวาจาสายพุทธมนตถวายเป็นพุทธบูชาสังคบูชาและเป็นอจรรยบูชาแดองค์พระคัมิตรเทรเจ้าอนุปุตสมเด็โยนุโผลปุตมเดชลงบุศราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินามณีขอเทพเทวราทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสาาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนไตรครูบาอาจารย์และเทพเทวราทั้งหลายโปรดจงมาราเทติใจของข้าพเจ้าบริสมาธิี่ันแก่การสวดสาย บุตสาวชุนุมเทวราชมัณตาจักราเทศุนตราขจันตุเทวตาขตาสัทมาภูริราชจัจเจันตุสกมโมขังสเคฆามีเจรุเปกิริสจะได้เขยจะได้เขยไม่มาเนธิเปตดรัตเถจะฆามีเตลุวันนาขันเนธินาวัตุไม่เขยเตยพุมาเจริญตุเทวชรัตระมิสเมยแกะกันทัปนาหาจิตันดาสันติเกมุนิวรจชานองสาธุโเมีทะเบนตุธรรมะสาวนาการวยังมัทนตาธรรมะสาวนาการวยังมัทนตาธรรมะสาวนาการวยังมัทนตา มูรัสสัมกอบตัรัตตุสมาสมุรัสสัมมตรัสสัมกอบตัรัตตุสมาสมุรัสสัมมตรัสสัมกอบตัรัตตุสมาสมุรัสสัมมุสดสตะกิกิราคถานตทิเมสาระนังโทเมสาระังวรังเอเตนะสัจเจวเชนะสุนติเมหุตุสัพพทานักทิเมสาระังอัญังธามูเมสาระังวรังเอเตนะสัจเจเชนะสุนติเมหุตุสัพพทานักทิเมสาระังอัญังสังโฆเมสาระังวรังเอเตนะสัจเจเชนะสุนติเมหุตุสัพพทา บทเสด็มหาการลุน no so no no ิโกนาของติฎกาคาถามหากการลุนิโกนาโตอาตายาสัพพปานีนังปุเรตวาลวิสัพปะโตสปโพวิโยตมังเอเตนะสัจจะชนะมาหุตุสภูปะทวามหากาลนิโกนาโถหิตายาสัพพปานีนางปุเรตวาลวิสัพปะโตสปโพวิโยตมังเอเตนะสัจจะชนะมาหุตุสภูปะทวามหากาลนิโกนาโถสุขายาสัพพปานีนางปุเรตวาลวิสัพปะโตสปโพวิโยตมังเอเตนะสัจจะชนะมาหุตุสภูปะทวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวามีสุตังเอกังสมัญญาภะควาสเกสุวิปราติกัเพรละถุสมิงมหาวเนมาตาภิกุสสะเคนะสิติมันจามเตหีภิกุสเตหิสภีเหว่าอรหันเตหิทัสหิจโรุกัทธตุหิเทวตาเยเพนันสิปติตาหุนติภะคะวันตังเทศสนยะภิกุขันสังตา อัตโขจะดุลนางสุทาวัสกยญกาณังเทวราชเอตถะหุนสิระโขพระกวาสเกศสุวิววรติกับผิดร้อยถูกสมิงมหาวเนมาตาพิคุสังเกนะสิทธตงมัจจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเพหีวอรหันเตหิทัศหิจารุกัทตาหิเทวตาเยเพรนติปิติปิตาหุนติภกรังตังรัสนายะพิคุสขังขันจายโนนพยายามปีนะพระกวาเตโนกับภะสังกัเมญามะอุปสังกับวิตวาภพระกบันโตสันติเกปัเตห์ขนะวัสยมาติ อัตโขตาติวตาเสยทาปีนามาพระวาปุริโสสมิธิตังวาปะหังภาษาระยะภาษาดิตังวาพระหังสมิธเชษเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตอันตระหิตาพระขวันโตปุตโตราโตปุตโตระหังสุอัตโขตาเทวตาพระวันตาจิวาเทตวายเอกมันตาระถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาวพระขวัตตาพระขวัตโต สันติเกอิมังคตังภาษาสีมหาสมัยโยปนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตมหิอิมังสมัยมยังขะขิตายวะอปราชิตตสังมันติอัตโคปรวาเทวตาปะจขบันโตสันติเกอิมังคตังภาษาสีพิโวสมาทหังสุดจิตังอัตตะโนชุกมักกัสุสารติวะนิฆานิคาหิตตะเหตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ ตะขุประวาติวัตตาปะกัมปโตสันติเกยมังคาตังอภัสสสีเสตวะขีรังเสตวะปาริคังยินทักขีรังโอหันจามะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมตาสุสุนักติอิตะโคุประวาติวัตตาปะกัมปโตสันติเกยมังคาตังอภัสสสีเยเกติพุทธังคารังคาตาเสนเตเขมิสันติอปายภูมินปะหายามานุสังเตหังเทวะกายังปุเดปุเดสันติเตตะโคปะกวาภิกขัวมันเตเสเยเพยนะภิกขเวทะ สัส mm. ุรกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตานังทัศนาภิขุนสักพันจัเยปิเตภิกเวเหสุกระติตมะทานังอรหันต์ตัสมมาสมุทธาเตสัมปีวะกัมปันตา낭เอตตบรมายวเทวตาสนิปติตาเหสุงสยาธาเปี่ยมไม่ห่างเอตตานิเยปิเตภิกเวเพสันติอนาคตมะทานังอรหันต์ตัสมมาสมุทธาเตสภกพมวันตาติภควมปันตา낭เอตตบรมายวภกัมปันตาสนิปติตา พิสันติสยธาเปรไปหังเอตะนิยติกิสสามีพิกเวเทวกายกาญจนามานิกิติสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตาสนาถาสาธุกรรมนัสสิกลุทธะพิสสามีติอัมเบปิตุทันเวทันเตติโขเตปิคูพระกบันโตป็จันทร์สมพระกายทัตพุทธะ

สตังเอกศาสานะอมะนุสสานะมัตตสุกปเกเกนันทพัทถุที่ศาสภาพราหมตันสาสปิญญาญะวิวัจกรมาตุมาตโตมันที่สัตวสาวกเกศาสนาเนตเตถวัคยานพิจันตาเตวชนาตาเปกโวเยโวหังกิติกิติสามิคิรายเหอนุปพัสโซสตาหาสาวะยคขามากัะปิดวัฏวายที่มันตตสิติมันโตนองนโตยะสิโลมณัมราปิตาบุคุณาจิมีติมณัม สายกนานัตบีนที่มันตชุต็มันตน้องตุวยักศิโนมทมนาพิการมุพิกนาสมิติงวังสาตาิราิสายยักขนาดนัตสาดีน้อยที่มันตชุ่มเต็มมันตน้องตวยักศิโนมทมนาพิกาพิกาสมิติงวัง